อร่อยเลิศค่ะ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ อากาศเย็นสบายแบบสวิตเซอร์แลนด์ในไทยที่ Midwinter บนถนนธนรัตน์กิโลเมตรที่ 6 เขาใหญ่ เมนูอร่อยที่ไม่ธรรมดา เริ่มตั้งแต่ Smoked Pork Neck คอหมูอบรมควันนุ่ม หอมกลิ่น smoke ด้วยไม้แอปเปิลและเมนูแนะนำคือ Pizza Midwinter แป้ง dough หมัก 3 วัน นุ่มในกรอบริม หอมกรุ่นด้วย 3 ชีส ใครชอบหอยเชลล์คุณหรีดขอเชิญชวนไปชิมเลย เป็นหอยเชลล์ตัวใหญ่ อวบ เสิร์ฟคู่กับฟัวกราตับห่านฝรั่งเศส โดยทางร้านได้มีมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้มาอยู่กันที่ร้านอาหาร ชื่อว่า Midwinter Khaoyai เดี๋ยวเราจะได้มาคุยกับ GM คุณพิษณุพงษ์งามญาติอันจ๋าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับคุณหรีดครับ สวัสดีครับ
Midwinter Khaoyai ของเราจะสื่อความหมายบอกแฟนๆว่าอะไรจ๊ะ
ร้านอาหาร Midwinter Khaoyai เป็นร้านอาหารขนาดใหญ่นะครับ เรามีที่นั่งรองรับลูกค้าได้ประมาณ
ค่ะ
800 ที่นั่งนะครับ
ว้าว
indoor 300 outdoor อีก 500 นะครับแล้วก็รวมถึงตอนนี้เรามีโปรเจกต์ต่อขยายในเรื่องของตัว
ค่ะ
เราเรียกว่าเป็น Midwinter Farm เรามีโรงงานในการแปรรูปอาหารเองด้วยนะครับ
เมนูแรกอะไรภูมิใจนำเสนอจ๊ะ
เรียกว่า Smoked Pork Neck นะครับคอหมูรมควันเป็นสูตรพิเศษของทางร้าน เราใช้วิธีการแบบโบราณนะครับ โดยที่ใช้ไม้แอปเปิลในการสร้างกลิ่นลมควันเฉพาะเป็น signature ของทางร้านครับ
จิ้มน้ำจิ้มอะไรจ๊ะ
น้ำจิ้มเรามีเสิร์ฟด้วย 2 สไตล์นะครับ เป็น Western style chili vinegar นะครับ แล้วก็มีแบบเป็นไทย
นี่เลย
ๆ ด้วยก็คือเป็นน้ำจิ้มแจ่ว
ตามไปด้วยเมนูที่สอง
เราเรียกว่าเป็นพิซซ่า Midwinter จะเสิร์ฟเป็นสไตล์ที่เป็น signature เฉพาะของเรา เราจะใช้แป้งเรียกว่าเป็นแป้ง dough เป็นสูตรเฉพาะของทางเชฟ ประกอบด้วยกับ Parma ham นำเข้า
ค่ะ
mascarpone cheese นะครับ แล้วก็ wild rocket salad รวมถึงกลิ่น truffle oil
โอ้โห
ในการสร้างกลิ่นให้เป็น signature เฉพาะของครับ
ต่อเมนูที่สามค่ะ
เราเรียกว่าเป็นฮอกไกโด scallop foie gras นะครับ
โอ้
ตัวนี้เนี่ยจะมี signature 3 ตัวที่จะ recommend ให้รับประทานร่วมกันนะครับหนึ่งก็คือเป็นฮอกไกโด
ค่ะ
scallop นะครับ
จ้ะ
แล้วก็มีฟัวกราที่นำเข้าจากฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็จะเสิร์ฟด้วย baby spinach เสิร์ฟพร้อมกับ truffle sauce
โอ้เมนูนี้ต้องกินแล้วล่ะต่อจากนั้นล่ะจ๊ะ
ครับ ก็คือตัวสลัดอกเป็ด เป็นตัว represent เนื่องจากว่าเราเพิ่งขึ้นตัวงานฟาร์ม เป็ดจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็น signature ที่เราจะขายตัวสลัดที่เราปลูกและควบคุมคุณภาพได้เองครับ
เอาละค่ะเราต้องมาทานกันที่นี่แล้วนะคะหารับประทานอาหารอร่อยอร่อย Western Italian หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษให้อาหาร Western Italian ที่ Midwinter Khaoyai ถนนธนรัตน์กิโลเมตรที่ 6 ให้เป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Midwinter Khaoyai ตั้งอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา อำเภอปากช่อง ถนนธนรัตน์กิโลเมตรที่ 6 ร้านอยู่ติดถนน ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
ช่วงนี้นะคะอร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS จะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่ร้าน Midwinter Khaoyai มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า AIS บ้างคะ
สำหรับลูกค้า AIS เมื่อรับประทานอาหารครบ 1,500 บาท รับฟรีสลัดอกเป็ด มูลค่า 320 บาท รับสิทธิ์ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 15 กรกฎาคม 2564
และเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:20 น.ช่อง 3 กด 33 ลาไปก่อน สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ